ไอ้ฉลาดเสียบ้องไปตัว ดูครับความฉลาดของใบบุญนะครับ ดูความฉลาดของใบบุญ นะฮะ เอา มวยมา มา มามวยมา มา พวมมา มามวยมา ดูความฉลาดของใบบุญครับเดี๋ยวพาไปอาบน้ำนะครับผม ถอยมวยถอยถอย ตัวรอสอดหลอกตัวเกินคนเนาะมา เฮ้ย มามวยมา มา มา มาเลยมาถอยมา รอบหลอกจูเนี่ยว่าแกกูมาเนี่ยเราเนี่ย มาเลยมา มา มา มาเฮ้ยมา ดีละ มา มามวยมา มาเลยมา มาแล้วมา มากันนะจะปุยมา ไอ้จะปุยเอาจิ้มมวยมา มามวยมา มา มาแล้วมา มา มา มาแล้วมา มา ลีลาครับลีลาเยอะ มา มาเก็บมา มาเดี๋ยวพาไปอาบน้ำเดินเล่นนะครับ ลีลาเยอะ เตะต่อเลยมือไป มา ไปนู่นไป มาเก็บมา เตะต่อเก็บแล้วมา มา มา ดูเพื่อนจีน่า ลีลาเยอะ นะครับ ต่างว่าตักเอาสุไปเอาสุสาดนั่นก่อน เดี๋ยวคุณเอาสุเอาสุหน่อยไปนาย ถือสุดำไปพุ่น ไปสาดอยู่พุ่น เอามาอาบน้ำนะครับผม ลีลาเยอะมากเลยบุญของเรา ถ่ายเลย เอาละ อาบน้ำนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายก่อนนะ ปลาเลยทุเรียนปลา อากาศร้อนนะครับวันนี้ ก็เลยพามาอาบน้ำ <laughs> พาอาบน้ำก็อย่างที่ท่านเห็น พอออกได้ไม่ยอมออกนะเวลาเขาไม่อยากออกลีลาเยอะ มามวยมา มามวยมาเร็ว ไปยืนอยู่ฝั่งฝุ่นไปนะ ยืนดักอยู่ฝั่งฝุ่นไป แอบไว้ นี่ คืออันนี้ นะครับผมถอยมือถอย จีน่ายถอย ถอยไปเลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไป เราจีน่ายถอย เลื่อนมามือมาถอยมา มา มามาถอยมา เอามาเลื่อนไป เอา ขาดเลยไง อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมาก แม่นไล่มา อาบน้ำก่อนลูก อร่อยนะก็ไอ้กลัวดุงดี ธรรมชาติ มาเร็วมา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 เร็วมา มาสามานี่เร็ว มาเมื่อมามา มาลูกมา มาเก็บมานะครับ มา มาเมื่อมา มาลูกมา มาละมา เล็มหญ้าเล็มหญ้านะครับผม อากาศร้อนเลยพาออกมาเดินข้างนอกหน่อยอาบน้ำนะครับผม วันนี้นะครับ อีกหนึ่งวันแล้วที่ บ้านนอกนะครับ ไม่ยิงใบบุญก็ไม่ยิงเหมยไม่ยิงกาลเกต เฮ้ยบุญไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้องออกมาต้องใช้คนคุมทีละ 3-4 คนเลยนะ นี่ครับ โอ้นี่เขา โอ้ ถูกกันมาก ดูครับ วิ่งมาหากันอยู่เป็น4 เชือกเลยทีนี้5 เชือกเลยนะครับผม ก็เป็นทริปน่ารักน่ารักครับ น้องช้างของเราครับโอ้เสียง ดีใจดีใจ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักยามบ่ายๆแบบนี้ครับผมท่านรับชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยครับวันนี้ เป็นคลิปน่ารักน่ารักของเรานะครับผมในยามบ่ายๆแบบนี้ นะครับเนี่ยครับ ดีอกดีใจกันครับผม วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีบ๊ายบายภาพน่ารักแบบนี้หาชมยากครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใบบุญกับฝูงช้างทั้ง5เชือกของเรานะครับเข้ากันได้สบายเลยนะครับผม สวัสดีจ้า